สวัสดีค่ะ หมอไตเติ้ลจากจินฝูคลินิกนะคะ วันนี้หมอก็จะมาแนะนำวิธีการกดจุดบริหารดวงตาในช่วงที่เราต้องทำงาน work from home และต้องจ้องจอนานนะคะ วิธีที่ 1 กดจุดที่ดวงตา กดคลึงบริเวณหัวตานะคะ จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อต่างๆ บริเวณลูกตานะคะ ที่ช่วยในการกรอกตานั่นเองจำง่ายๆก็จะมีทั้งหมด 3 จุดบน 3 จุดล่าง 3 จุดบนตั้งแต่หัวคิ้ว ทั้งจุดทั้งหมดจะอยู่บริเวณเบ้าตานะคะ หัวตาหรือหัวคิ้วนะคะ ตรงกลางนะคะ แล้วก็หางตา เวลากดเราจะกดเบาๆนะคะ ไม่ได้กดแรงมากนะคะ แล้วก็หมุนคลึงเป็นวงกลมนะคะ จุดต่อไปจุดข้างล่าง หัวตา กลางเบ้าตา ก็หางตาด้านล่างนะคะ เราจะใช้การคลึงประมาณสัก10ครั้ง หมุนวนสัก10ครั้งนะคะ ต่อจุดแบบนี้ จะหมุนเรียงด้านไหนก็ได้ค่ะ หมุนวนอย่างนี้นะคะ หลังจากกดจุดบริเวณดวงตา เราก็จะมาบริหารด้วยการกรอกตานะคะ กรอกตาเราจะกรอกเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากที่กรอกเป็นลักษณะรูปสี่เหลี่ยมแล้ว เราจะสามารถทำไปแล้วก็กลับนะคะค่ะ หลังจากนั้นเราจะกรอกตาเป็นรูปวงกลมนะคะทำไปแล้วกลับได้เลยนะค่ะ อย่างนี้ประมาณสัก3ครั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะถูมือให้อุ่นๆ แล้วก็ประคบที่ดวงตา เพื่อให้หลอดเลือดบริเวณดวงตาได้รับการผ่อนคลายนะคะ เขาก็จะขยายตัวเต็มที่ แล้วก็หล่อเลี้ยงให้บริเวณดวงตาของเรานั้นผ่อนคลาย ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ที่หมอเติ้ลเคยแนะนำค้างไว้เนาะว่าจะมีไม้กวาซามาแนะนำนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ เป็นไม้กวาซาตัวนี้จะเป็นเรซินนะคะ ไม่ใช่หยกนะ แต่ลักษณะของน้องเขาเนี่ยเขาจะสามารถกดจุดได้ ก็เลือกได้ว่าจะกดเป็นจุดคู่แบบตรงหัวตาตรงนี้ที่สอนเรื่องกดจุดดวงตาไปเนาะ หรือว่าจะเป็นกดจุดด้านเดียวก็ได้เหมือนกัน ที่เลือกแบบนี้เพราะมันมีประโยชน์หลายมุมเลยค่ะ ส่วนนี้ก็สามารถนวดเพื่อยกหน้ากระชับหน้าได้ หรือจะใช้เป็นการกดจุดบริเวณที่เราปวดเมื่อยต่างๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ค่อนข้างจะครบเลยสำหรับตัวไม้กวาซาตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถมาซื้อได้ที่จินฝูคลินิกเลยนะคะ ราคา 150 บาทเท่านั้นเอง ก็ถ้าซื้อตั้งแต่ 3 ไม้ขึ้นไปหมอก็จะจัดส่งให้ฟรีนะคะ ก็ถ้ายังไงก็มากดกล่องข้อความกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ